สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ คืนนี้แล้วครับตีสองนะ คืนนี้นะครับตีสอง ฟุตบอลยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ คู่ชิงชนะเลิศ อังกฤษจะเจอกับสเปนนะครับ อังกฤษจะเป็นแชมป์ครั้งแรกได้ไหม หรือว่าสเปนจะเป็นแชมป์สมัยที่สี่ ซึ่งจะมากที่สุดในชาติในยุโรปเลย เดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่องรู้เรื่อง <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันพร้อมกับการเคลื่อนไหว การซื้อขายนักเตะของ Arsenal ด้วยครับ เช้านี้อย่าลืม ขายของขายของ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงครับ ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีสารตกตะกอนนะ มีโปรตีนวิตามินในนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรงนะครับ ช่วยปรับสภาพความสมดุลของร่างกายขออนุญาตปรับแอร์นิดหนึ่ง <laughs> นะแล้วก็ช่วยทำให้ยืดอายุการใช้งานของอวัยวะอวัยวะภายในครับ พวก ดี เอ็น เอ นะ ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกเลยนะครับ พวกใบหน้า พวกอะไรพวกนี้นี่มานะ กินทุกวัน กินมาจะสามปีแล้วนะครับ สีจะอำพันอย่างนี้เลย โอ้โห แล้วยิ่งบวกกับแก้วแบบนี้ด้วย <laughs> มันน่ากระดกบดแก้วซะเหลือเกิน อืม อืม ชื่นใจ อันนี้ไม่ใช่มโนนะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ ลงคลิป นะครับ แต่ว่าเป็นคลิปของเมื่อคืนใช่ป่ะ แล้วเมื่อวานนี้ก็ลืม ลืมจัดเม็ดฟู่ทั้งวัน ไม่รู้ ไม่ได้มโนนะ ผมมีความรู้สึก แม่งมันดูแบบ มันดูแบบเฉยๆ เอื่อยๆ ไม่รู้ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะแฮปปี้ <laughs> คิดไปเองก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกอย่างนั้นจริงครับ เมื่อวานไม่ได้ดื่มเนี่ย แต่พอวันนี้ก็ต้องรีบจัดนะเมื่อวานนี้ เมื่อวานไม่ได้ดื่มทั้งวันเลยนะ จนลืมแบบ เพราะมันยุ่งวุ่นวายเหลือเกินนะครับ ก็จนวันเนี้ยนะ หนึ่งหลอดยี่สิบเม็ดครับ หกร้อยยี่สิบบาท ส่งทั่วไทยไปโลด เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับ สนับสนุนกันได้ ก็เอาเรื่องของก่อนไปยูโร เอาเรื่องของเราก่อนส่ง อ่า เอามาดูโอนาน่าครับ ของ ของเอเวอร์ตัน <laughs> ไปซะแล้ว นะ ไปซะแล้วนะครับ อ่า ข่าวล่าสุดมาบอกว่า พี่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ ยืนยันไปอีกครั้งครับว่า อ่า โอวาน่าครับ ใกล้ที่จะไปเป็นลูกทีมของพี่อูไนเอเมรี่ของแอสตันวิลล่าแล้วนะ อืม ก็ถือว่า ผิดคาดเสียดายเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไร เขาบอกเลยบอกว่าฟาบริโซ โรมาโน่ครับและพี่เดวิดออนสตีนสอง ยักษ์ใหญ่สองสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดนะครับ ได้รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าแอสตันวิลล่าครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่าห้าสิบล้านปอนด์ สูงมากนะครับให้กับเอเวอร์ตันสำหรับอามาดูโอนาน่ากองกลางทีมชาติเบลเยียมและตอนนี้กำลังอยู่ในการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายนะไม่รู้ตอนที่ลงนี่จะมีการชูเสื้ออย่างแต่ว่าตอนนี้ยังนะครับโอนาน่ายอมรับข้อเสนอและแผนงาน ของแอสตันวิลล่าแล้วนะตัวนักเตะเองก็อยากจะไปเตะแชมเปี้ยนลีกซึ่งแอสตันวิลล่าก็ได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ คงมีการพูดคุยกันระหว่างโอนาน่าและก็ตัวของ พี่โลกิ <laughs> พี่โลกิอุไนเอเมรี่คนนี้เขาก็เป็น ใช้ว่าไงนะมีจิตวิทยาที่ดีคนหนึ่งในการโน้มน้าวนะสังเกตนะตั้งแต่ดีๆจะเข้าไปที่วิลล่าเยอะนะครับหลายคนเข้าไปแบบงงนะและโดยเฉพาะการที่ขายดักลาสลุย ไปให้กับจูเวนตุสใน การช่วงเซเรียอาก็เลยต้องทำให้หาตัวตายตัวแทนแบบด่วนๆ เพราะการที่ดักลาสลุยอยู่นี่ก็คือเป็นแผงหลักเป็นแผงกลางที่แบกทีมคนหนึ่งนะครับแอสตันวิลล่าบินสูงได้ ก็ต้องยอมรับว่า ดักลาสลุยเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ มีผลงานได้ดียกระดับทีมได้ดีครับและการที่แอสตันวิลล่าเองสูญเสียดักลาสลุยไปก็ต้องทำให้แดนกลางตอนนี้มันโบโบ วงวงเหวงเหวง <laughs> นะครับก็เลยพี่โอนายก็เลยต้องกล้ากล้าทุ่มนะให้กับ เอเวอร์ตันในการขอตัวโอนาน่านะครับแอสตันวิลล่าต้องการเสริมกองกลางนะหลังจากที่ดาวิดลุยได้ย้ายไปจูเวนตุสครับ ในขณะที่เราเองอ่ะ ก็ต้องการนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มแนวโน้มที่จะสูงมาก ที่เราอาจจะต้องเสียพี่หมึกโทมัสปาเต้ไปในช่วงของซัมเมอร์นี้นะเราก็เลยต้องการที่จะหากองกลางดีๆอีกสักคนซึ่ง ทำหน้าที่เกมรับแบบเต็มตัวนะกลางเนี่ยยังยังคงต้องการอยู่นะครับหน้าต้องการไหมหน้าต้องการเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับหน้าด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ เสียดายนิดหน่อยแต่ว่าก็ก็เข้าใจได้แหละนะครับว่าเมื่อเมื่อมีการคุยกันและอย่าลืมแอสตันวิลล่าเขาก็ยกระดับขึ้นมาแล้วนะ เขาก็ยกระดับขึ้นมาแล้ว พี่อูไนเอเมรี่ถึงกล้าที่จะทุ่มห้าสิบล้านปอนด์เพราะอะไร รายได้จากการที่จะได้ลงเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยมันกวักมือรออยู่ไงสตังค์นะเงินปอนด์เงินยูโรทั้งนั้นถูกปะครับ แล้วก็ได้โดยเฉพาะการได้เล่นถึงสิบแมตช์ สิบแมตช์เลยนะเล่นในบ้านห้าแมตช์เล่นนอกบ้านห้าแมตช์เนี่ยโอ้โหมันค่าลิขสิทธิ์ค่าสปอนเซอร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันอู้ฟู่มหาศาลขนาดไหนเพราะนั้นเขาถึงกล้าทุ่มอ่าเพราะนั้นก็ ไม่แปลกใจนะและแอสตันวิลล่าเองในการซื้อตัวแต่ละตนแต่ละคนเนี่ย ก็ค่อนข้างที่โอเค clear cut นะครับไม่ได้มีแบบจะต้องมาคอยเม้มคอยหมิบคอยอะไรนะกลัวตรวจสอบไม่เป็นไรแอสตันวิลล่าไม่มีไม่เป็นไม่เป็นทีมที่สุ่มเสี่ยงแบบนั้นนะเพราะนั้นก็ในการที่ เอเวอร์ตัน ตอบรับห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยก็อาจจะทำให้เอเวอร์ตันสถานการณ์ในการการเงินอาจจะดีขึ้นได้ก็ได้ฮะเพราะนั้นก็อาจจะ win-win ทั้งสองฝ่ายเพราะนั้นก็ เป็นไปได้ไหมแต่มันก็ยังไม่มีการชูเสื้อแต่ว่าณตอนนี้ถามผมผมก็บอกว่า ก็อาจจะต้องตัดไปสำหรับอามาดูโอโนน่านะครับก็ไม่เป็นไรหาคนอื่นหาคนอื่นก็เรายังมีเป้าหมายอีกหลายๆคนเพราะนั้นก็เดี๋ยวตามดูต่อนะครับส่วนในรายของที่ริคาโดคาลาฟิออลี่นะเดี๋ยวนี้โอ้โหตั้งแต่เรียกบ่อยๆนี่สำเนียงโอเคไหม <laughs> ตั้งแต่มี ด็อกเตอร์คนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษมาโหดูดีขึ้นเลย รู้สึกตัวเองดูดีขึ้นเลย ภาษาอังกฤษนะอุ้ยไม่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 อะไรใครนะครับสำหรับตัวริคาโดคาลาฟิออลี่นะครับกองหลัง ทีมชาติอิตาลีจากโบโลญาที่ตอนนี้ข่าวเอ๊ะทำไมช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ที่หวนมันเงียบเหลือเกินนะครับเนื่องจากว่าโบโลญาเองอ่ะเขา เขาถือว่ากองหลังตัวนี้ถือว่าเป็นกองหลังคนสำคัญ นะคนสำคัญเขาก็อยากจะ พูดง่ายคือแหมถ้ากูจะเสียทั้งทีก็ขอแบบ ขอแบบตอบแทนนั้นมันสมน้ำสมเนื้อหน่อยตัวนักเตะเองอยากไปแน่นอนครับตัวริคาโดเนี่ยบอกโอ้ยอยากจะไปลอนดอนเต็มแก่แล้วนะยืนยันมานะครับสื่อสกายเลยนะครับยืนยันมาบอกว่า คาลาฟิโอลี่เนี่ย เตรียมตัวที่จะมา Arsenal เต็มที่เลยตัวของจิอาลูก้าดิมาซิโอซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของสกายสปอร์ตนะรายงานบอกว่าตอนนี้ เชื่อมั่นว่า ตัวเขาเองก็เชื่อมั่นว่าเป็นการพูดคุยดิวสุดท้ายแล้วของ Arsenal แล้วก็โบโลญานะครับ พูดคุยกันเพื่อที่จะหาข้อตกลงในการที่จะปิด job นี้ให้เร็วที่สุดให้ได้ที่สุดและ ให้แบบ ทุกฝ่าย win-win ที่สุดนะครับแล้วก็ เรื่องค่าตัวก็คุยกันเรื่องของรายละเอียดเรื่อง option เรื่องเปอร์เซ็นต์อะไรตอนนี้ก็ก็พยายามคุยกันครับตัวโบโลญาเองเนี่ยต้องการเงินอย่างน้อยๆห้าสิบล้านยูโร บวกโบนัสด้วย เออบวกโบนัสด้วยซึ่งเราเข้าใจได้แหละเรียก bonus clause bonus clause ก็คืออะไร เช่นอ่าอ่าริคาโดลงเล่น เกินยี่สิบนัด จะต้องจ่ายให้โบโลนาโบโลญาเท่าไหร่สมมุตินะอ่าสมมุติว่าพาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ต้องจ่ายโบนัสคืนเท่าไหร่หรือ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ต้องจ่ายโบนัสให้กับโบโลญาเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันคือเขาเรียก bonus clause หรือแม้กระทั่งถ้าเผื่อสมมติ Arsenal อาจจะต้องมีการขายริคาโดคาลาฟิโอลี่ในอนาคต ก็ขอมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะนี่ครับนี่คือ bonus clause ที่เขาก็ต้องตกลงกันให้มันลงตัวที่สุดนะ ข้อเสนอเนี่ย ที่ Arsenal ให้มาอาจจะต่ำกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะจบลงได้ด้วยดีนะนะแล้วก็มีข่าวที่ว่า Arsenal เนี่ย ได้มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเล็กน้อยนะตอนนี้ที่ยื่นไปล่าสุดเมื่อกี้จำได้ไหมที่บอกว่าโบโลญญาต้องการที่ห้าสิบล้านแต่ตอนนี้ Arsenal ยื่นไปสี่สิบ <laughs> ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงไปสี่สิบครับก็ประมาณ สามสิบสามจุดหก ล้านปอนด์นะแล้วก็บวกโบนัสให้อีกสิบล้านยูโรด้วยนะครับเพื่อรวมกันให้ได้ ห้าสิบล้านนี่ไงอย่างที่บอก โบโลญญาต้องการห้าสิบ ห้าสิบพร้อมกับโบนัสอีกก้อนหนึ่งแต่ Arsenal ยื่นให้สี่สิบ บวกกับโบนัสที่จะได้รวมกันและได้ห้าสิบ ตอนนี้มันก็เป็นการดึงก่อนดึงกันก่อนนะครับแล้วก็ อาจจะมีเนี่ยเขาบอกแล้วมีส่วนแบ่งจากการขาย ด้วยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะอีกคนนึงไม่อีกคนนึงอีกตัว option หนึ่งที่ Arsenal ใส่เข้าไปอาจจะมีการเสนอยาคุบคิวอเข้าไปในดีลนี้ด้วยเพื่อให้โบโลญญาใช้งาน อาจจะใช้แบบสัญญายืมตัว และ ซื้อขาดอะไรก็ว่ากันนะครับก็ ก็ดูแล้วเนี่ยตอนนี้ Arsenal ก็ใส่ ใส่ option ใส่ข้อเสนอไปตามที่โบโลญญาให้ต้องการ คิดว่าเกือบครบแล้วนะทางพี่เอดูกัสปานก็พยายามที่บอกว่าใส่ไปในตามที่โบโลญญาร้องขอแล้วไม่ว่าจะเป็นส่วนแบ่งไม่ว่าจะเป็นโบนัสก็ให้นะครับแม้กระทั่งการให้อ่า คิว อาร์ ยืมไปก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับทางตัวของอ่า ผู้สื่อข่าวเขาก็บอกเลยบอกว่าโอกาสที่จะปิดดีลค่อนข้างที่จะใกล้ลงตัวที่สุดนะครับเพราะนั้นก็เราก็ อดใจรออีกนิดหน้านะใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้มีการเร่งมาในห้องเหลือเกินพี่เป็นไงเหรอ <laughs> ถ้าบอกตามตรงก็ไม่รู้เว้ยนะเขาก็ข่าวเข้ามาก็ประมาณนี้ก็ เราก็นึกถึงหัวอกอ่ะเรากำลังถ้าเราเป็นโบโลญญาเรากำลังจะสูญเสียกองหลังตัวหลักไปอ่ะ กองหลังตัวหลักนะเออ เราต้องทำยังไงอ่ะเราก็ต้องเฮ้ย ขอเม็ดเงินให้ได้มากที่สุดขอค่าตอบแทนให้มากที่สุดขอโบนัสให้ได้มากที่สุดแล้วยิ่งมีตัวมาช่วยมามามาเล่นได้ด้วยก็เอาเพราะนั้นก็ อยู่ในช่วงของการลงตัวให้จบทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะครับให้จบทุกสิ่งทุกอย่างก่อนโดยเฉพาะการในยูโรคืนนี้โคป้าเดี๋ยวให้มันจบมาแล้วเดี๋ยวเรื่องของการซื้อขายมันจะโดดขึ้นมาเองนะก็คงจะประมาณนี้เพียวๆประมาณนี้ก่อนนะสำหรับการซื้อขายสองคนที่ตัดไปแล้วคนหนึ่งอีกคนความคืบหน้าก็ค่อนข้างที่เกือบจะชัดเจน เต็มที่แล้วในรายของเกียวเคเลสเดี๋ยวลองว่ากันอีกทีนะครับมีข่าวว่าเราย้อนกลับไปคุยเดี๋ยวก็ต้องลองตามขอรายละเอียดอีกสักน้อยหนึ่งนะครับเพื่อจะมาคุยให้กับพี่น้องได้ฟังนะอ่ะคืนนี้อ่าตีสองนอนดึกกันแล้วหลังจากที่เราได้พักมาพฤหัสศุกร์เสาร์นะได้พักมาแบบเต็มที่เลยนอนแบบจนหน้าหัวเหอบานหมดแล้ว <laughs> ขออนุญาต โอ้ ฟุตบอลยูโร นะครับ ครั้งนี้ นะก็มาถึงแมตช์สุดท้ายแล้วในค่ำคืนนี้ครับตีสอง ตีสองอดนอนเลยนะพรุ่งนี้เช้าต้องไปทำงานด้วย <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะใครที่ซื้อเม็ดฟูไปแล้วอย่าลืมเม็ดฟูปึ้งก่อน หนึ่งเม็ดเลยนะแล้วก็นั่งดูบอลรับรองดีดดีดเอ้ยไม่ใช่รับรอง สดชื่นสดชื่นนะครับ ก่อนที่จะไปถึง ค่ำคืนนี้ครับมาดูทำเนียบแชมป์ของปีที่ผ่านๆมาก่อนนะรวมทั้งว่าชาติใดเป็นแชมป์ที่สูงสุดมากนะ ปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ครับโซเวียตนะตอนนี้ใช้คำว่าโซเวียตยูเนียนเลยเป็นแชมป์ยูโรครั้งแรกเลยนะครับเปิดหัวเปิดศักราชเป็นแชมป์ทีมแรกเปิดซิงนะหลังจากนั้นปีหนึ่งเก้าหกสี่นะครับสเปนเป็นแชมป์ครั้งแรกเลยนะหลังจากนั้นหกแปดครับอิตาลี หนึ่งเก้าเจ็ดสองครับเวสต์เยอรมันก็คือสมัยนั้นคือเยอรมันตะวันตกนะเป็นแชมป์นะครับครั้งแรกและในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกครับเช็กโกสโลวาเกีย หักปากกาเซียนนะดับฝันของเยอรมันตะวันตกที่จะเป็นแชมป์สองสมัยทีมแรกนะครับด้วยการที่ชนะจุดโทษเยอรมันได้ทำให้เช็กโกสโลวาเกียครับซึ่งเป็นสาธารณเช็กปัจจุบันเนี่ยนะ เป็นแชมป์ไปในปีเจ็ดหกปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ปีที่ผมเพิ่งเริ่มได้ดูอ่าเพิ่งเริ่มได้ดูแบบเต็มเต็มตายเห็นเห็นน่ะก็คือปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ตอนนั้นอิตาลีเป็นเจ้าภาพครับเยอรมันตะวันตกเป็นแชมป์โดยการที่ ชนะเบลเยียมในช่วงของก่อนจะหมดเวลานิดหนึ่งนะทำให้เยอรมันตกเป็นแชมป์สมัยที่สองนะครับหลังจากนั้นปีหนึ่งเก้าแปดสี่เนี่ยนะโอ้โหแบบเป็นปียุครุ่งเรืองของฝรั่งเศสครับนโปเลียนลูกหนังพิเชลปาตินี่อลังจิเลสนะลุยส์เฟอร์นันเดสอะไรพวกนี้โอ้โหนะครับเป็นเจ้าภาพและชนะสเปนไปได้ในรอบชิงสองประตูต่อศูนย์นะสำหรับฝรั่งเศสปีหนึ่งเก้าแปดแปด ตอนนั้นเยอรมันตะวันตกตอนนั้นเรียนอยู่เรียนอยู่ห้าเรียนอยู่ อ่าโอ้จำได้เลยรอบชิงรอบรองเนี่ยโอ้เอาทีวีมาแล้วเพื่อนแม่งมาเต็มห้องเลย <laughs> นะเช้าก็ต้องเรียนแล้วดูถ่ายทอดดึกด้วยปีหนึ่งเก้าแปดแปดครับเยอรมันเป็นเจ้าภาพ เนเธอร์แลนด์ครับโดยการนำของมาโกแวนบัสเตนลุดกุลลิตแฟรงค์ไลการ์ดโรนัลคูมันอะไรพวกนี้แหละที่เป็น ชุดชุดเอกอุนะ ทำให้เยอร ฮอลแลนด์เนี่ยเป็นแชมป์และเป็นแชมป์เมเจอร์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศก็เลยครับมีหนึ่งเก้าแปดแปดนะปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสองโอ้ตอนนั้นสวีเดนเป็นเจ้าภาพและที่เคยเล่าให้ฟังเทพนิยายเดนครับปีเตอร์ชไมเคิลไมเคิลลาดูพีเบเอเกลาเซนนะครับจอห์นเจนเซนที่เป็นนักเตะ Arsenal ด้วย ไปหักปากกาเซียนเป็นเทพนิยายเลยบุกเดนมาร์กคว้าแชมป์บนแผ่นดินสเปนด้วยการชนะเยอรมันโอ้โหนะที่เคยเล่าให้ฟังแล้วครับนะหนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าหกครับอังกฤษเป็นเจ้าภาพด้วยความที่หมายมั่นปั้นมือจะเป็นแชมป์ให้ได้นะแต่ก็ไปไม่ถึงครับแพ้เยอรมันในรอบรองและสุดท้ายเยอรมันโดยทำในการนำทีมของเจอร์เก้นคลินส์มัน ก็บุกไปเป็นแชมป์ได้บนแผ่นดินอังกฤษเลยในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ปี สองพัน ฝรั่งเศส ได้แชมป์โอ้โหชุดนั้นโอ้โห โคตรเก่งฝรั่งเศสฝรั่งเศสปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เป็นแชมป์โลกนะแล้วก็ปี สองพัน เนี่ยต่อยอด ซีเนดีนซีดานนะครับเทียรี่อองลีแพทริกวิเอล่าโลอาโรแบร์ปีแลกเรวิดเทเซเกโอ้โหแม่งแต่ละคนมันจะเก่งไปถึงไหนฟาเบียงบาเตส ลียงตูลามโรลบองนะเดเดเดชองโอ้โหอ่ะบอกชื่อไปที่แต่ละคนแม่งสุดๆทั้งนั้นปี สองพัน ฝรั่งเศสก็เป็นแชมป์ยูโรด้วยการชนะอิตาลีในรอบชิงชนะเลิศนะครับปี สองพันสี่ เนี่ยโอ้โหพลิกล็อกมโหฬาร เก้าสอง ว่าพลิกล็อกและเดนมาร์กเป็นแชมป์ปี สองพันสี่ เนี่ยกรีซ กรีซทีมชาติกรีซขับทะลุขึ้นมาเป็นแชมป์โอ้โห ยิ่งกว่าเทพนิยายกรีซอีก นะ เอาเอาชื่อประเทศกรีซอะประเทศกรีซอะทุกคนแบบจะรู้จักอะไร มันแทบไม่มีความไม่แบบความเก่งในเรื่องฟุตบอลไม่ค่อยมีแต่ว่าปีนั้นทะลุไปกลายเป็นแชมป์หักปากกาเซียนได้ครับปี สองพันแปด ครับเป็นช่วงยุครุ่งเรืองของสเปนเลยตอนนั้น จาบี้เฮอร์นันเดส อาบี้อลองโซนะครับอ่าอิเนสเนสตาเฟอร์นันโดตอเรสนะอ่าใครอีกอะประตูก็เป็นอิเคกาซิยาสลุยลามอสนะโอ้โหแต่ละคนมันเก่งๆทั้งนั้นนะครับดาวิดซินบา นะแล้วก็ผมปุยปุยคาเลสปูโยอะไรพวกเนี้ยนะครับก็เป็นแชมป์นะปีปี สองพันแปด เป็นแชมป์ปี สองพันสิบสอง เป็นชาติแรกเลยของสเปนของบอลยุโรปเลยที่สามารถป้องกันแชมป์ได้ในปี สองพันสิบสอง คือสเปนนี่เองนะครับอืมกลายเป็นแชมป์ ปี สองพันสิบหก โปรตุเกสครับเป็นแชมป์ขึ้นมาด้วยการยิงนะจำได้ใครว่ายิงนะก้านยาวๆหน่อยยิงใส่ ฝรั่งเศสนะแล้วก็ทำให้โปรตุเกสชุดของคริสเตียโนโรนัลโดพี่เปเป้อะไรพวกนั้นน่ะกลายเป็นแชมป์ยูโรและล่าสุดครับ ล่าสุดรอบชิงชนะเลิศเมื่อเวมบลีย์เมื่อสี่ปีที่แล้วนะปี สองพันยี่สิบ อิตาลีชิงกับอังกฤษครับบนเวมบลีย์เลยแต่กลายเป็นว่าอิตาลีคว้าแชมป์ไปได้ด้วยการยิงจุดโทษดับฝันนะ <laughs> อังกฤษนะครับก็เป็นอิตาลีคว้าแชมป์ปีล่าสุดไปเพราะฉะนั้นทำเนียบแชมป์ตอนนี้ ทีมที่ได้แชมป์มากที่สุดมีอยู่สามทีม มีอยู่สองทีมนะครับคือสเปน สเปนปี หนึ่งเก้าหกสี่ สองพันแปด สองพันสิบสอง ครับ ทีมที่คว้าแชมป์อันดับทีมที่คว้าแชมป์ได้สามครั้งก็คือเยอรมัน อันนี้รวมเยอรมันตะวันตกไปด้วยนะ เยอรมันตะวันตกแล้วก็กลายเป็นเยอรมันนะเยอรมันได้เจ็ดสอง แปดศูนย์ แล้วก็เก้าหกอิตาลีได้สองครั้งครับปีหกแปดกับปีสองพันเมื่อเป็นแชมป์เก่าปีที่แล้วสองพันยี่สิบ ฝรั่งเศสสองครั้งปีแปดสี่กับปีสองพันครับสหภาพโซเวียตหนึ่งเก้าหกศูนย์นะโอ้โหไกลมากเช็กโกสโลวาเกียเช็กโกสโลวาเกียหนึ่งเก้าเจ็ดหกฮอลแลนด์หนึ่งครั้งหนึ่งเก้าแปดแปดครับเดนมาร์กหนึ่งเก้าเก้าสองกรีซสองพันสี่และก็โปรตุเกสสองพันสิบสองเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ <laughs> ค่ำคืนนี้ใครที่เป็นแฟนสเปนก็อย่าพลาดใครที่เป็นแฟนๆของสิงโตคำรามทีมมหาชนก็ไม่ควรพลาดนะครับใครที่เป็นแฟนบอลจริงๆก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งสิ้นเลยเพราะว่ามาดูว่าสเปนจะเป็นทีมแรกไหมที่จะได้แชมป์สี่สมัยโอ้โหถือว่าเก่งมากๆนะครับหรือหรืออังกฤษจะคว้าแชมป์เมเจอร์ทัวร์นาเมนต์ยุโรปเป็นครั้งแรกได้นะหลังจากที่เคยคว้าแชมป์โลกมาเมื่อปีหนึ่งเก้าหกหกยังเป็นวุ้นอยู่เลยหลังจากนั้นอังกฤษไม่เคยเฉียดเข้าใกล้เข้าใกล้เลยมีใกล้สุดก็เมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วที่เข้าไปถึงรอบชิงบอลยูโรนอกนั้นอังกฤษประสบความล้มเหลวทุกทัวร์นาเมนต์นะที่เป็นทัวร์นาเมนต์เมเจอร์นะครับในรอบกี่ปีอะปีหกหกอ่าเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกหนึ่งหก ห้าสิบแปดปีแล้วห้าสิบแปดปีที่อังกฤษไร้บัลลังก์ไร้แชมป์เมเจอร์นะครับโอ้วันนั้นก็มาดูกันว่าชุดนี้โดยท่านเซอร์ <laughs> เขาจะเป็นท่านเซอร์นะนะพวกเราจะไปล้อท่านได้ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับท่านเซอร์เซาเกต <laughs> มีข่าวมาว่าไม่ว่าจะผลการแข่งขันจะเป็นยังไงกลับมาจะได้รับการเป็นเหมือนมีดาบใช่ไหมติ้วริวไหล่ขวาไหล่ซ้ายคุณเป็นเซอร์แล้ว <laughs> นะครับก็จะเป็นเซอร์นะซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับนะก็เป็นเกียรติประวัติของวงตระกูลแหละนะครับมาดูว่าแกเรธ เซาเกตจะสามารถทำให้อังกฤษลบอาถรรพ์ในรอบห้าสิบแปดปีได้ไหมโอ้โหก็มันนานนะนานนานเหลือเกินนะนานเหลือเกินมานั้นใครที่เป็นแฟนสาวกอังกฤษคืนนี้ก็ต้องต้องชงเชียร์นะครับอังกฤษกับสเปนค่อนข้างที่จะผลงานเนี่ยแตกต่างกันนะเอาในเรื่องของสกอร์ก่อนอ่าตัวสเปนเนี่ยเฉลี่ยแล้วต่อแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยยิง สองจุดสอง ลูกนะครับขณะขณะที่อังกฤษ หนึ่งจุดสอง เกมลุกคนละเรื่องเลยนะการเสียประตู ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยพอๆกันพอๆกันแต่มาดูอัตราการเข้าทำการเข้าทำเนี่ยสเปนมีโอกาสยิงต่อแมตช์นั่นนะครับเจ็ดครั้ง ยิงนะมีโอกาสยิงออกนอกกรอบเนี่ยนะยิงยิงไม่ตรงกรอบนะเจ็ดครั้ง ในขณะที่อังกฤษมีโอกาสยิงประมาณ สามจุดเจ็ด ห่างกันครึ่งครึ่งนะ และโดยโดยโดยเรื่องของการยิงเข้ากรอบอีก เข้ากรอบเนี่ยสเปนมีโอกาสยิงเข้ากรอบ หกครั้งต่อเกม นะในขณะที่อังกฤษมีโอกาสยิงเข้ากรอบสามครั้งต่อเกม มันแสดงให้เห็นถึงเกมรุก เกมรุกที่ดูแล้วสเปนอันตรายมากกว่านะครับลูกคอร์เนอร์ สเปนมีโอกาสได้หกครั้งต่อเกมในขณะที่อังกฤษประมาณสี่ครั้งนะแล้วก็ ลูกใบเหลืองใบแดงช่างมันไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจแต่ใบเหลืองของสเปนก็ค่อนข้างเยอะแต่มันไม่มีความหมายแล้วในนาทีนี้นะครับแต่ที่อังกฤษดูเหนือกว่าก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์การครองบอลซึ่งไม่มากไม่มากนะอังกฤษในเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่ประมาณหกสิบ นะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สเปนนะครับอัตราการครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นก็ พูดว่าไงดีอะ ตัวของ ตอนเนี้ยบรรดาสื่อมวลชนบรรดาอัตราที่หลายที่ ที่บรรดาผู้รู้กูรูเขามองว่าสเปน มองว่าสเปนค่อนข้างที่จะเหนือกว่าและมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์สมัยที่สี่มากกว่าอังกฤษนะครับมากกว่าบรรดาตัว ตัว เรียกว่าไงอ่ะตัวเก่งของสเปนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าหนูจามาอะไรพวกนี้ตอนนี้กำลังกำลังกำลังขึ้นมาเลยโอกาสที่สเปนจะส่งลงสนามวันนี้ก็น่าจะเป็นซีมงใครที่หวังว่าว่าดาวิดลายาจะได้ลงก็ <laughs> ยากนะน่าจะเป็นอูไนซีมงครับอ่าคาวาฮานนะครับอ่าตัวของลาปอตนะแล้วก็คูเกเรล่านะผมฟูฟูนะครับโรดี้ฟาเบนลุยเนี่ยคู่นี้น่าจะเป็นคู่กลางกันนะครับตัวของแผงลูกก็เป็นยามานมีโอโมแล้วก็มีนิโก้วิลเลียมโอ้โหมันไหมซ้ายขวาแม่งโคตรน่ากลัว นะอ่าซ้ายวิลเลียมขวายามานโอ้โหแล้วก็หน้าเป้าได้เป็นอาวาโลโมราต้าเดี๋ยวเช็คโมราต้าก่อน ว่า จะได้ลงไหมเพราะที่ผมเล่าให้ฟังวันก่อนนี้หลังจากที่กำลังฉลองกันหลังจากที่ชนะฝรั่งเศสในรอบรองเนี่ย กาดกาดกาดวิ่งเข้ามาเพราะว่าจะมีคนดูเข้ามาหานักกลุ่มนักเตะของสเปนและกาดวิ่งเข้าไปกำลังจะไป protect การ์ดลื่นเว้ยพอลื่นเสร็จปุ๊บกลายเป็นสไลด์ สไลด์โดนโมราต้ามีอาการกระเพกเลยอ่ะซึ่งไม่รู้ว่าณถึงชั่วโมงนี้นาทีนี้ โมราต้าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็เดี๋ยวต้องตามดูใน line up อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนทีมชาติอังกฤษครับโจแดนพิกฟอร์ดอ่า <laughs> ใครที่หวังว่าอารอนแรมเดลจะได้ลงก็หมดติดนะครับไม่น่าได้ลงนะแล้วก็มีหลังเนี่ยเมื่อวันก่อนเขาเล่นสามนะมีมาร์คเคฮีมีจอห์นสโตนแล้วก็มีตัวของไคลวอลเกอร์โดยมีคีแลนทิปเปียนะดิแคนไลท์แล้วก็ตัวของคอบบี้เมนูพร้อมกับบุกโยซาก้าเป็นแผงกลางนะตัวลุกตัวลุกสองคนก็จะมีฟิลโฟเดนกับจูดเบลลิงแฮมหน้าเป้าก็เป็นพี่แฮร์รี่เคน ก็ เอาไว้หน้างานนะต้องมันก็สูสีแหละแต่ว่าถ้าให้ดูให้พูดตามตรงก็คือสเปนเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายเหนือกว่านะครับสเปนพอได้บอล เขาจะทำเร็วเขาจะมีมิติในการบุกค่อนข้างที่จะเยอะในขณะที่อังกฤษ เน้นการครองบอล เน้นการครองบอลมากนะโอกาสที่จะเข้าทำประตูอย่างที่บอกครับแต่ละแมตช์น้อย น้อยอาศัยแบบตุ้มตุ้มนะโดยเฉพาะรอบรองที่ ทำท่าจะต้องต่อเวลาอยู่แล้วอ่ะที่บอลที่ โอเลวัตกินอ่ะยิงเข้าไปนั่นขึ้นมา เก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ แล้วคือยิงในนาทีสุดท้ายพอดีอ่ะคือโอกาสมันเป็นอย่างนั้นจริงนะ หลายคนกูรู้บอกเลยบอกว่าบอลของอังกฤษน่ากลัวซึ่งผมถามผมผมว่าเออผมก็เห็นด้วยไอ้บอลแม่งอย่างนี้แหละคุกคลิกคุกคลิก เริ่มต้นกระท่อนกระแท่นนะ โดนด่าแม้กระทั่งเข้ารอบรองนะแม่งยังโดนด่าอยู่เลย <laughs> นะแต่คนเป็นจะด่ามันก็ต้องหาหาหาข้อด่าให้ได้นะครับเขาบอกว่าบอลอย่างเงี้ยน่ากลัวนะ เพราะนั้นตอนนี้เสียงแตก เสียงแตกเลยนะครับใครรักใครชอบใครก็ เชียร์กันละกันนะ ถ้าถามตัวผมไม่ได้เป็นการชี้นำนะไม่ได้เป็นการชี้นำมันเป็นความรู้สึกส่วนตัว ถ้าดูทรงสเปนเหนือกว่าครับแต่ถ้าจะให้ ให้เอาความชอบ ผมก็อยากให้พี่ข้าวเดแกนไลท์กับบูกโยซาก้าโดยเฉพาะเจ้าน้องบีบูกโยซาก้า สมหวังในครั้งนี้สักทีอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าดูรูปเกมโดยความเหนือกว่าอะไรเนี้ยดูแล้วสเปนน่าจะเหนือกว่าแต่ถ้าถามความชอบส่วนตัวอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว ผมอยากให้พี่ข้าวกับบูกโยซาก้าเป็นแชมป์ยุโรปในปีนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันว่าในความเป็นจริงกับในความอยาก <laughs> อันไหนมันจะสมหวังนะ ข่าวล่าสุดพี่ข้าวดิกันไลท์ได้รับสายตรงจาก พี่มิเกลอาร์เตต้า นะพี่มิเกลอาร์เตต้าในสเปนนะ <laughs> สเปนนะก็ได้พูดคุยกับ พี่ข้าวดิกันไลท์ประมาณสิบนาทีแล้วก็อวยพรให้โชคดีผมว่าเขาคงได้คุยกับบูโยบูโยซาก้าคุยกับรอนเดลคุยกับดาวิดลายาด้วยแหละก็คงจะแหมคนเป็นโค้ชไงนะลูกทีมกูอยู่ทั้งสเปนนะแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนสเปน นะจะคุยกับดาวิดลายาคนเดียวเหรอมันก็ไม่ได้มันก็ต้องคุยให้กำลังใจแล้วก็อวยพรให้นักเตะทั้งสี่คนแหละโชคดีนะก็มันก็เป็นอ่าเป็นเป็น character ของผู้นำที่ค่อนข้างที่จะโอเคในการที่จะต่อสายตรงไปหานักเตะที่กำลังจะเตะรอบชิงเป็นนักเตะในสังกัดตัวเองไงโดยไม่เลือกรักมักที่ชังถูกไหมแม้ในใจลึกๆพี่เมเกลต้าเขาเป็นคนสเปนแหละนะก็นะนะเข้าใจกัน นะครับก็ตีสองคืนนี้ครับเดี๋ยวเรา มาดูกันแล้วก็ดูซิว่าใครจะสมหวังทิ้งท้ายครับสเปนจะเป็นแชมป์สี่สมัยได้หรือไม่หรืออังกฤษจะ เป็นแชมป์ยูโรครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทีมชาติสิงโตคำรามคืนนี้รู้เรื่อง <laughs> จะถึงลีกายิงจุดโทษไหม <laughs> ก็ไปวัดกันละกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับ ผมยังมาหา